ไมครอนหรือไมโครเมตรเนี่ย ก็จะเข้าสู่ถุงลมปอดได้ แล้วก็มีผลที่ถุงลมปอดด้วย และลักษณะของฝุ่นเองนอกจากขนาดเล็กแล้วนี้นะครับ ลักษณะของฝุ่นก็จะเป็นตัวที่บอกอันตรายด้วย เช่นฝุ่นบางประเภทมันมีลักษณะแหลมเล็กและคม เราเรียกฝุ่นตัวนี้เป็นแอสเบสตอสหรือฝุ่นแร่ใยหิน ซึ่งส่วนใหญ่จะมาจากกิจกรรมของซีเมนต์ เช่นเวลาเราทุบอาคารทุบตึกฝุ่นพวกนี้จะออกมา ซึ่งไอ้แร่ใยหินพวกนี้มันมีขนาดเล็ก และลักษณะพิเศษก็คือมันแหลมและมันคม มันสามารถเข้าสู่ระบบทางเดินหายใจไปถึงถุงลม แล้วมันก็อาจจะปักอยู่ที่ถุงลมได้ทำให้ถุงลมเป็นพังผืด นะครับ ไม่สามารถทำงานได้หรือทำงานไม่ปกติ นะครับ อันนี้คืออันตรายของฝุ่นนะว่าปัจจุบันเราแยกอันตรายของมันตามขนาด และอีกส่วนหนึ่งคือในฝุ่นเนี่ยที่เข้าสู่ร่างกาย ถ้ามันมีสารเคมีอื่นอยู่ มันก็สามารถนำเข้าสู่ร่างกายได้ เช่นมีเชื้อโรคอยู่ มันก็เกาะติดไปกับฝุ่นเข้าสู่ร่างกาย มีพวกสารโลหะหนักเกาะกับฝุ่นเข้าสู่ร่างกายได้นะครับ ตัวต่อมาคือก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์ ก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์เองเนี่ยเป็นก๊าซพิษตัวหนึ่งที่เกิดได้มากจากการจราจร เนื่องจากว่าการจราจรมาจากไหน มาจากการสันดาปของน้ำมัน ในเครื่องยนต์ คาร์บอนมอนอกไซด์เป็นก๊าซที่มามากจากเครื่องยนต์ หรือเกิดได้มากจากเครื่องยนต์ เบนซิน นะครับ เนื่องจากว่าในเครื่องยนต์เบนซินเนี่ยเราจะมีการ ผสมน้ำมันกับเชื้อเพลิงก่อนที่จะเข้าสู่กระบอกสูบ นะครับ อุปกรณ์หรือส่วนประกอบของเครื่องยนต์หรือของรถยนต์ที่มันเป็นส่วนผสมระหว่าง ที่ทำหน้าที่ผสมน้ำมันกับอากาศก่อนก็คือพวกคาร์บูเรเตอร์ หรือภาษาชาวบ้านก็อาจจะเรียกเป็นคาบิวก็ได้อะแล้วแต่คนถนัดเรียกนะเป็นคาร์บูเรเตอร์ คือตัวเนี้ย น้ำมันจะถูกส่งมาที่คาร์บูเรเตอร์นะในขณะเดียวกันอากาศ ที่จะเอาใช้ในการสันดาปหรือการเผาไหม้ของน้ำมันเนี่ยก็ถูกส่งมาที่คาร์บูเรเตอร์ แต่ในขณะที่รถเคลื่อนที่นะครับ ถ้ารถเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงอากาศจะเข้าไปเยอะนะครับ ปัญหาก็จะไม่ค่อยเกิด แต่ถ้ารถเคลื่อนที่ด้วยความเร็วต่ำๆนะครับ อากาศจะเข้าไปน้อย น้ำมันจะมีเยอะ อากาศเข้าไปน้อย พอส่งไปที่กระบอกสูบจะมีการสันดาป มีการจุดระเบิด มีการทำงานตรงนี้ เนื่องจากอากาศน้อย อากาศเปรียบเสมือนเป็นออกซิเจน ออกซิเจนเข้าไปน้อย เชื้อเพลิงจะมี ธาตุอยู่2ตัวหลักๆ คือคาร์บอนกับไฮโดรเจน ไอ้คาร์บอนตัวเนี้ยเวลาทำปฏิกิริยากับ อากาศแล้วเนี่ย ยิ่งอากาศน้อยๆ มันจะกลายเป็น CO คาร์บอนมอนอกไซด์ ในนี้ผมอาจจะไม่ได้มีปฏิกิริยาเคมีไม่ดูนะครับ แต่ถ้าอากาศเข้าไปเยอะ เช่นรถวิ่งด้วยความเร็วสูงๆ อากาศเข้าไปเยอะ ออกซิเจนมีมาก มันจะไม่เกิดคาร์บอนมอนอกไซด์ละ แต่มันจะกลายเป็นคาร์บอนไดออกไซด์แทน ซึ่งคาร์บอนไดออกไซด์อันตรายกับคนกับพื้นผิวโลกเนี่ยมีน้อยกว่านะครับ ทีนี้อันตรายของคาร์บอนมอนอกไซด์เป็นยังไง อาการที่เกิดขึ้นจากการที่คนหายใจเอาก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์เข้าสู่ร่างกายนะครับ อันดับแรกคือจะรู้สึกง่วงนอนก่อน เนื่องจากว่าไอ้เจ้าคาร์บอนมอนอกไซด์เนี่ย มันจะก็เรียกว่ามันจะมีความสามารถในการจับกับฮีโมโกลบิน ได้ดีกว่าออกซิเจน ทีนี้ก่อนพูดตรงนี้พูดย้อนกลับไปตรงที่ การหายใจของคน การหายใจของคนเนี่ยเกิดได้ยังไง แล้วก็หายใจทำเอาอะไรเข้าไปปกติคนหายใจเพื่อออกซิเจนไปหล่อเลี้ยงส่วนต่างของร่างกาย นะครับ เราหายใจเข้าไป ออกซิเจนจะเข้าไปที่ปอด พอเข้าไปที่ปอดปั๊บมันจะมีอวัยวะหรือว่ามีองค์ประกอบของร่างกายเราอันหนึ่งที่จะมารับออกซิเจนที่ปอด มันเหมือนเป็นรถขนส่งอะผมเทียบง่ายเป็นรถขนส่ง มันก็เลยเม็ดเลือดแดง เม็ดเลือดแดงมันจะมีสารอยู่ตัวหนึ่งก็เรียกเป็นฮีโมโกลบิน มันจะมาทำหน้าที่รับออกซิเจนที่ปอดนะครับที่ปอดเนี่ยจะทำหน้าที่รับออกซิเจน พอเราหายใจออกซิเจนเข้าไปปั๊บออกซิเจนไปจับกับฮีโมโกลบิน ฮีโมโกลบินอยู่ในเม็ดเลือดแดง เม็ดเลือดแดงเนี่ยก็จะถูกส่งไปยังส่วนต่างของร่างกายไปยังสมองไปยังอวัยวะต่างๆของร่างกาย โดยเฉพาะสมองออกซิเจนไปยังสมองเราก็สามารถ ทำงานได้เรามีความสดชื่นต่างๆนะครับ แล้วก็ กิจกรรมของมนุษย์กิจกรรมของอวัยวะต่างๆในการทำงานเนี่ยก็จะปล่อยก๊าซรับออกซิเจนแล้วก็จะปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมา ที่สมองหรือที่ส่วนต่างๆของร่างกายเนี่ยออกซิเจนที่มีฮีโมโกลบิน เราเรียกเป็นออกซิฮีโมโกลบิน จะเคลื่อนที่ไปยังสมองและก็ที่สมองมีการทำงานและปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาคาร์บอนไดออกไซด์นี้ก็จะ มาแลกเปลี่ยนกับออกซิเจนที่สมองนั่นแหละครับทำให้ ออกซิเจนที่เกาะอยู่ที่ฮีโมโกลบินถูกส่งไปที่ร่างกาย ฮีโมโกลบินก็รับคาร์บอนไดออกไซด์มาแทน นะครับและคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยก็เดินทางมาที่ปอด มาแลกเปลี่ยนออกซิเจนที่ปอด เอาออกซิเจนจากที่เราหายใจเข้าไปแทนปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ออกมา แล้วก็ไอ้ตัวนี้ก็เดินทางมาที่ไปปอดไปยังสมองไปอะไรต่อไป นะครับ แต่ ถ้าสมมติว่าในอากาศที่เราหายใจนั้นมีคาร์บอนมอนอกไซด์มาก หรืออาจจะไม่มากนักก็ได้เจ้าคาร์บอนมอนอกไซด์เองเนี่ย มันจะมีความสามารถในการจับกับฮีโมโกลบินได้ดีกว่า ออกซิเจน นะครับเพราะนั้นมันก็จะแย่งออกซิเจนในการจากฮีโมโกลบิน ทำให้เลือดที่เดินทางไปยังสมองมีฮีโมโกลบินไปแต่ว่าไม่มีออกซิเจนไปด้วย ทำให้สมองขาดออกซิเจน อาการแรกที่สมองขาดออกซิเจนคือง่วงนอน หลังจากนั้นก็จะรู้สึกเป็นลมหมดสติและก็อาจจะตายได้ในที่สุด อันนี้ก็เป็นข่าวบ่อยบ้านเรานะครับ ที่บางคนจอดรถทิ้งไว้ สตาร์ทไม่จอดทิ้งไว้ จอดแล้วก็เปิดสตาร์ทรถทิ้งไว้ แล้วก็นอนหลับในรถสุดท้ายก็คือตาย นะครับ เนื่องจากสมองขาดออกซิเจน นะครับ หรือบางคนคิดพิเรนคือฆ่าตัวตายโดยเอาถุงพลาสติกเนี่ยไปต่อจากท่อไอเสีย แล้วก็ เอามาครอบที่หัว ทำให้เราได้รับคาร์บอนมอนอกไซด์เข้าไปออกซิเจนไม่มีก็ตายได้ หรือแม้แต่บางคนนะครับไปขึ้นดอย ที่หนาวๆแล้วเอาเตาอั้งโล่เตาถ่าน ไป ไว้ในเต็นท์แล้วก็ นอน นะครับไอการเอาไว้ในเต็นท์นั้นออกซิเจนมันจะ เข้าไปน้อย ทำให้การเผาถ่าน การเผาไหม้ตัวนั้นเนี่ย ปล่อย คาร์บอนมอนอกไซด์ออกมาเราหายใจออกเข้าไปก็ขาดออกซิเจนก็ตายได้ อันนี้คืออีกตัวหนึ่งที่พบมาก และปัญหาคาร์บอนมอนอกไซด์เนี่ยเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นในเมือง เกิดขึ้นในพื้นที่ที่มีการจราจร หนาแน่น รถเคลื่อนที่ด้วยความเร็วต่ำ แต่รถวิ่งด้วยความเร็วสูงๆคาร์บอนมอนอกไซด์จะไม่ค่อยเกิด จะเกิดเป็นคาร์บอนไดออกไซด์แทน นะครับ ตัวต่อมาคือซัลเฟอร์ไดออกไซด์ ซัลเฟอร์ไดออกไซด์เป็นก๊าซที่มาจากอุตสาหกรรมเป็นหลักนะครับ อุตสาหกรรมจะปล่อยตัวนี้ออกมามากกว่าการจราจร การจราจรก็มีแต่ว่าปัจจุบันน้อยละนะครับ ในอุตสาหกรรมจะมีตัวนี้เกิดขึ้นจากการเผาเหมือนกัน กิจกรรมการเผานี่แหละ เนื่องจากว่าในน้ำมันเชื้อเพลิง นะครับ อาจจะมีตัวที่ในเชื้อเพลิง โดยเฉพาะอุตสาหกรรมถ้าผมจะยกตัวอย่างเป็นยกตัวอย่างที่แม่เมาะนะครับ แม่เมาะในอดีตเราจะมีโรงไฟฟ้าแม่เมาะอยู่ ปัจจุบันก็มีแหละนะครับ แล้วในอดีตเองโรงไฟฟ้าแม่เมาะเนี่ยคือใช้ถ่านหินมาเป็น ตัวต้มน้ำเพื่อให้ผลิตความร้อน เอาความร้อนเนี่ยไปหมุนกังหันเพื่อผลิตกระแสไฟฟ้านะครับ ถ่านหินที่แม่เมาะในสมัยนั้นก็คือใช้ถ่านหินลิกไนต์ นะครับ ถ่านหินลิกไนต์โดยส่วนใหญ่พวกถ่านหินเนี่ยมันมีหลายประเภทนะครับ ลิกไนต์เนี่ยจะเป็นลำดับที่3ที่มีความสะอาดนะครับ ลำดับที่2กับ1จะเป็นพวกแอนไทรไซต์พวกบิทูมินัสอะไรพวกนี้ ส่วนถ้าแย่คุณภาพแย่กว่าลิกไนต์คือถ่านพีทซึ่งก็จะไม่ค่อยเอามาใช้กัน ถ่านหินเนี่ยก็จะมีซัลเฟอร์หรือกำมะถันเป็นองค์ประกอบอยู่ ในลิกไนต์ที่แม่เมาะนี่มีประมาณ 3-4% นะครับ คือมีถ่านในถ่านหินมีซัลเฟอร์หรือมีกำมะถันอยู่ แล้วเราก็เอาถ่านหินที่นั่นแหละมาเผาเพื่อให้เกิด พลังงานความร้อนนะครับ เป็นเชื้อเพลิงให้เกิดความร้อน เพื่อเอาไอน้ำไปหมุนกังหัน ในการที่เราเผาถ่านหินนั่นแหละซัลเฟอร์มันอยู่ในถ่านหิน มันก็ถูกเผาแล้วกลายออกมาเป็นก๊าซซัลเฟอร์ พอมันไปเจอกับออกซิเจนในการเผาเนี่ยจะมีออกซิเจนแล้วมันก็กลายเป็นซัลเฟอร์ไดออกไซด์ นะครับแล้วก็ถูกปล่อยออกทางปล่องควันของโรงงาน นะครับพอมันไปเจอไอ้น้ำในบรรยากาศ มันก็ทำให้เป็นกรดก็คือเป็นกรดซัลฟูริก ตกลงมาที่พื้นผิวโลก เราเรียกตัวนี้เป็นฝนกรด นะครับ แล้วก็ถ้ามันไม่เจอน้ำเวลาเราหายใจเข้าไปพวกนี้มันก็จะเกี่ยวข้องกับโรคเกี่ยวกับโรคปอดโรคหัวใจได้ นะครับ ทำให้คนนี้เป็นโรคเกี่ยวโรคหอบหืดได้ง่าย นะครับถุงลมป่องโพงได้ง่ายอะไรพวกนี้นะครับ และยิ่งถ้าเราหายใจเอาซัลเฟอร์พร้อมกับฝุ่นเข้าสู่ร่างกายเนี่ยอันตรายจะยิ่งมีมากนะครับ แต่ตัวเนี้ยหลักๆคือในกรุงเทพจะไม่ค่อยมีมากเนื่องจากว่า น้ำมันที่เอามาใช้กับรถ เขาจะมีกระบวนการผลิตที่ดึงซัลเฟอร์ออกไปก่อนจากน้ำมัน นะครับแต่ถ้าอุตสาหกรรมเช่นโรงงานอุตสาหกรรมที่ใช้น้ำมันเตาเป็นเชื้อเพลิงในการต้มน้ำเนี่ยน้ำมันเตาก็จะมีซัลเฟอร์อยู่ นะครับ แต่น้ำมันดีเซลบ้านเราก็มีซัลเฟอร์แต่ว่าเปอร์เซ็นต์ซัลเฟอร์ในดีเซลเนี่ยต่ำมากๆเพียงระดับ 0.0 กว่า ppb ซึ่งเกิดน้อยนะครับเวลาเผาไหม้แล้วจะเกิดซัลเฟอร์ไดออกไซด์นี่ต่ำ นะครับแต่ถ้าเป็นอุตสาหกรรมจะมีมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก๊าซตัวนี้ก็คือเป็นก๊าซที่มาจากอุตสาหกรรมเป็นหลักนะครับ ตัวต่อมาคือไนโตรเจนไดออกไซด์ ก๊าซไนโตรเจนไดออกไซด์เป็นก๊าซที่มีสีน้ำตาลแดงนะครับตัวนี้ก็เกิดจากการเผาเหมือนกัน โดยส่วนใหญ่แล้วปัญหาเรื่อง